ประเด็นต่อไปนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ต่างประเทศค่ะ ยูเครนใช้เครื่องบิน F-16 โจมตีโต้กลับรัสเซียค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครน ว่าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนกล่าวว่ากองทัพยูเครนปฏิบัติการทางอากาศด้วยเครื่องบินขับไล่ F-16 ทำลายขีปนาวุธและอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนของรัสเซียแต่ไม่มีการขยายความว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อใดค่ะ ทั้งนี้นะคะ เซเลนสกี้กล่าวว่าในเดือนนี้ยูเครนได้รับมอบเครื่องบิน F-16 ชุดแรกจากพันธมิตร โดยไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามาจากประเทศใด และได้รับแล้วกี่ลำ แต่ทางด้านผู้นำยูเครนนะคะ ก็เดินหน้าเรียกร้องขอความสนับสนุนเรื่องเครื่องบินรุ่นดังกล่าวเพิ่มเติมจากตะวันตกค่ะ โดยประเมินเองนะคะว่าต้องการมากถึง 120 ลำเพื่อให้สามารถรับมือและโต้กลับการโจมตีทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ เซเลนสกี้ก็กล่าวว่ากองทัพยูเครนประสบความสำเร็จในการทดสอบประสิทธิภาพครั้งแรกของขีปนาวุธนำวิถีที่พัฒนาและผลิตเองในประเทศ โดยยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นทางด้านรัฐบาลเคียฟก็ลงนามในข้อตกลงขอรับความสนับสนุนด้านเทคโนโลยีกับบริษัทผลิตอาวุธหลายแห่งจากประเทศตะวันตกค่ะ